วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูกิจกรรมนะครับพิเศษนะครับของทาง ไลน์แมน นะครับที่พาไรเดอร์นะครับไปอบรมนะครับการขับขี่เบื้องต้นนะครับกับศูนย์ Honda นั่นเองนะครับจะสนุกแค่ไหนกันนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับเราก็มารอนะครับตอนเช้านะครับเขานัดกัน 7:30 น.นะครับแต่ได้เข้าจริงๆเนี่ยประมาณ 9 โมงนะครับก็นัดเผื่อนัดเผื่อล่วงหน้านะครับ หลังจากนั้นนะครับช่วงเช้านะครับเป็นช่วงอบรมในห้องนะครับนั่งตากแอร์นะครับแล้วก็อบรมเบื้องต้นนะครับการขับขี่ปลอดภัยนะครับว่าขั้นพื้นฐานขับยังไงอะไรแบบนี้นะครับโดยอาจารย์ของทาง Honda นั่นเองนะครับ
มือซ้ายครับแบมือไว้ที่โต๊ะแล้วลูบขึ้นลูบลง พร้อมกับมือขวาเราทุบ มือขวาลูบเรื่อยๆมือซ้ายลูบ
ตรงนี้นะครับเรานั่งฟังวิทยากรจากทาง Honda นะครับไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะลงสู่ภาคสนามกันนั่นเองนะครับไปเปลี่ยนชุดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็นะครับก็พาทุกคนนะครับมาเสื้อของทาง Honda นะครับเสื้อหมวกกันน็อก อุปกรณ์ safety ต่างๆนะครับชุดกงชุดเกราะ <laughs> เห็นอย่างนี้นะครับก็เปลี่ยนชุดให้เป็นของทาง Honda นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ Safety First นั่นเองนะครับ เปลี่ยนชุดแล้ว คอเต่าด้วย นี่นะครับระหว่างนี้นะครับเราก็ได้คุยกับพี่ๆนะครับ น่ารักมากเลยนะครับพี่ไลน์แมนทุกคนนะครับที่มาร่วมอบรมนะครับก็อันนี้ก็เป็นการใส่สนับเข่านะครับแล้วก็ใส่สนับศอกนะครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราจะต้องลงไปขี่กันแบบจริงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ฟังวิทยากรนะครับจากทาง Honda นะครับอบรมในการขับขี่ รถจักรยานยนต์เบื้องต้นนะครับตั้งแต่ขึ้นรถ กำเบรกยังไงวางมือยังไงอะไรแบบนี้ต่างๆนะครับเป็นพื้นฐานของการขับรถที่แบบถูกต้องนะครับแล้วก็มีการสาธิตให้ดูนะครับระยะการเบรกต่างๆการขับขี่อะไรต่างๆนั่นเองนะครับในช่วง 11 โมงนะครับก่อนจะไปขับขี่จริงในช่วงบ่ายนั่นเองนะครับ หลังจากที่ฟังวิทยากรเสร็จนะครับวิทยากรเขาก็จะให้ไปรับรถในการใช้ในการฝึกขับขี่นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งรถเกียร์นะครับแล้วก็
คลิก 160 ก็มี 2 คันพี่ คันอื่นรอก่อนนะครับ
รถ automatic นั่นเองนะครับเอาแต่ที่คนเนี่ยชอบที่ถนัดเลยนะครับก็มีจำนวนเยอะเลยนะครับน่าจะประมาณ 30-40 คันได้เลยนะครับที่เราใช้รถของทาง
เส้นดำ
Honda นั่นเองนะครับ
เหยียบเบรกเลยนะครับเท้าขวา เท้าขวาอยู่บนรถบีบเบรกนะครับหมวกกันน็อกล็อกใส่และคางให้ดีอย่าเพิ่งเปิดสวิตช์กุญแจต่อไปนี่คือวิธีการขึ้นรถที่ถูกต้องต่อไปวิธีการลงรถที่ถูกต้องบีบเบรกทุกคนหันมองหลังทางขวา ก้าวลง
หลังจากนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับเราก็มาลงสนามจริงเลยนะครับแล้วก็ลองนะครับระยะในการเบรกนะครับที่วิทยากรนะครับเขาสอนไปก่อนพักเบรกนั่นเองนะครับผมก็ลองระยะการเบรกของรถแต่ละคันนะครับวิธีการเบรกว่าเราสมควรใช้เบรกหน้าเบรกหลังหรือว่าเบรกยังไงให้ถูกต้องนั่นเองนะครับผมก็ ได้ประโยชน์มากเลยนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ ๆ มากเลยนะครับ ก็อันเนี้ยหนึ่งก็ได้ลองขับทั่ว
คันหน้าผ่านตัวที่สี่พี่ออกได้เลย
สนามนะครับ ขับซอกแซกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็
นั่นแหละจะได้เว้นระยะนิดนึงพี่คันหน้าผ่านตัวที่สี่ตัว
ลองเบรกตามที่เขาสอนมาตอนเบื้องต้นช่วงก่อนเบรกนั่นเองนะครับ ก็สนุกมากเลยนะครับในการเบรกโอ้เพิ่งรู้ว่าอ๋อวิธีเนี้ย เบรกอย่างนี้เบรกถูกต้องแล้วก็เวลาเราเจออุบัติเหตุจริง ๆ หรือว่าเราต้องเบรกจริงๆเนี่ยต้องเบรกยังไงให้ถูกต้องนั่นเองนะครับผมได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับคนที่มานะครับก็ได้ใบประกาศนียบัตรทุกคนด้วยนะครับในการเข้าฝึกอบรมนั่นเองนะครับ
สำหรับคลิปวันนี้นะครับที่มาอบรม นะครับ Honda วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางไลน์แมนนะครับที่ มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับได้ประสบการณ์ที่ดีไปอีกหนึ่งวันนะครับผมก็ขอบคุณทางไลน์แมนด้วยนะครับผมในพี่ๆไรเดอร์นะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับไปกันแล้วทุกคนนะครับก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆไรเดอร์ทุกคนที่จำกันได้ที่เคยดูช่องตั้งแต่ นานเนิ่นนานมาแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่เปลี่ยนชื่ออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็นี่แหละครับเขากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขับขี่ปลอดภัยทุกคนนะครับออกจากศูนย์ Honda เรียบร้อยแล้วนะครับที่รามคำแหงก็วันนี้ประสบการณ์ที่ดี มากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางไลน์แมนด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับจะพาไปที่ไหนนะครับก็เจอกันนะครับทุกคน